ครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ MR_M นะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาเล่น Minecraft SG กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ skin ยังไม่ได้ทำเลย เป็นผ้าคลุมก่อนแล้วกันนะครับ ไอชื่อของผมนะฮะ ชื่ออยู่ไหนชื่อ อันนี้อยู่ในโทรศัพท์ใหม่นะครับ ก็ไม่ค่อยคล่องนะ มือถือใหม่นะครับ ดูใน SG88 ที่หน้าคลิปเหมือนเดิมนะครับ นี่ SG88 ชื่อของผมก็ MR_M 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 นะครับผม MR_M เท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ไปเลย ไอ้ skin จะเป็นตัว skin นี้นะครับ แล้วก็ไอ้ก็ทำ sg88.lbsg.net อันนี้นะครับ ให้ดูก่อนแล้วกัน เย่สวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยว แม่งพลาดทุกคลิปอะเดี๋ยวดู EP นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว EP หน้า เดี๋ยวมาเล่นจริงละ ผมแม่งไม่ว่างครับผม เดี๋ยว ผมปุ๊บอะประมาณว่าอะไรนะ อัดปุ๊บ มีคนเรียกไปทำธุระนะครับเพิ่งออกไปข้างนอกไม่แน่ออกเลย นะครับ เดี๋ยว EP หน้าเล่นจริงละสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ แล้วครับผม โอ้ยเสียดายจังเลย